สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตการใช้งานของระบบโซล่าเซลล์ออฟกริด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมที่บ้านผมเนี่ย ผมต่อใช้งานชุดนี้นะครับผมก็ผ่านมาได้ สี่ ปีแล้วนะครับผมทีนี้เราจะมาดูกันว่าการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง อุปกรณ์ตัวไหนที่ยังใช้งานได้อยู่ แล้วก็ตัวไหนที่เจ๊งไปแล้วบ้างนะครับผม ซึ่งบ้านผมเนี่ยนะครับ ไฟฟ้าของการไฟฟ้าเนี่ยมาเข้าไม่ถึงก็เลยต้องใช้ระบบไฟฟ้าจากโซล่าเซลล์นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูอุปกรณ์ต่างๆกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นคัตเอาต์แผงโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็ระบบกันฟ้าซึ่งผมใช้สูตรของอาจารย์นันท์ภักดีนะครับผม ซึ่งก็ยังใช้งานได้ตามปกติ ก่อนหน้านี้ก็มีช็อตไปครั้งหนึ่งนะครับ ฟิวส์ขาดก็เปลี่ยนฟิวส์ใหม่ก็ใช้งานได้ต่อ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโวลต์มิเตอร์กับแอมมิเตอร์แบบเข็มนะครับผม การใช้งานก็ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้ตามปกติดี ส่วนทางด้านนี้นะครับผมก็จะเป็น control ชาร์จเจอร์นะครับ เอ็ม พี พี ที สามสิบ แอมป์ก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็จะมีตรงขั้วต่อสายตรงนี้นะครับ มันเคยไหม้ตัวพลาสติกครับ ที่ล็อกสายเนี่ยมันละลาย ก็เกิดจากการที่ผมเองเนี่ยขันไม่ สายขั้วสายไม่ค่อยแน่นนะครับผม ก็เลยเสียบต่อไม่ได้ ก็เลยใช้การดัดแปลงเอาน็อตมาขัน แล้วก็เชื่อมติดต่อก็ใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น สายไฟที่ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับผมก็เป็นคัตเอาต์แบตเตอรี่นะครับกับ คัตเอาต์อินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งก็ใช้งานได้ตามปกติดีนะครับผม ทางด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ครับเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะครับ พอดีตัวเก่าเนี่ยคือตัวนี้ครับผมเป็นของ Solarland สองพัน วัตต์นะครับ คือมันพังนะครับ ซ่อมแล้วก็ไม่ฟื้น ผมก็เลยต้องเปลี่ยนตัวนี้แทนไปก่อนนะครับผม อันนี้เป็นของสัว ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ peak สามพัน วัตต์ ส่วนแบตเตอรี่นะครับผมเป็นแบตเตอรี่แบบ ดีฟไซเคิล นะครับผม ลูกละ สองร้อย แอมป์นะครับทั้งสี่ลูกเลย การเก็บไฟในตอนนี้ก็มีปัญหาแล้วครับผม กลางคืนเนี่ยเก็บไฟได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ใช้ได้เฉพาะหลอดไฟ กับพัดลมแล้วก็ทีวีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่กินไฟน้อยๆนะครับ แต่ก็ใช้ได้ไม่นานนะครับผมก็ไม่เกินเที่ยงคืนนะครับผมนี่ ตอนนี้ตู้เย็นเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับในตอนกลางคืนเนี่ย ส่วนตอนกลางวันนะครับ ที่มีแดดดีเนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้พวกเครื่องเจียร์พวกสว่านปั๊มน้ำอัตโนมัติ เครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้ทีละตัวนะครับ ส่วนแผงโซล่าเซลล์นะครับ ก็ผลิตไฟได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ของผมนะอันเก่าเนี่ยมันเป็นแผง สามร้อยสิบ วัตต์นะครับ เป็นแผงแบบโพลีคริสตัลไลน์นะครับ ผมเองใช้ชุดโซล่าเซลล์ชุดนี้นะครับมาประมาณสี่ปีตัวระบบนะครับก็เสื่อมลงไปตามอายุการใช้งานนะครับแต่ก็ถือว่าใช้งานได้นานอยู่นะครับสำหรับแบตดีฟไซเคิลแบตน้ำตะกั่วกรดนะครับ แล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับผมเองก็มีโครงการที่จะรื้อระบบเก่านะครับคือระบบนี้แล้วก็จะทำการอัพระบบใหม่นะครับ เปลี่ยนแผงใหม่นะครับเพิ่มวัตต์ให้มากขึ้นแล้วก็เพิ่มแผงด้วย แล้วก็ตัวคอนโดชาร์จเจอร์นะครับก็จะเปลี่ยนจาก ตัวนี้นะครับสามสิบแอมป์เนี่ยก็จะเป็นหกสิบแอมป์แบบ เอ็ม พี พี ที นะครับ ก็จะเลือกเอาคุณภาพของชาร์จเจอร์เนี่ยที่ดีๆหน่อยนะครับ ตัวที่ใช้อยู่นี่ก็เป็นราคา ถูกๆนะครับผมซื้อจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับก็กำลังเช็คดูเรื่องของราคาอยู่นะครับว่าจะเอาแบบไหนดีจะเอาแบบ เอ็น เอ็ม ซี ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเรื่องงบประมาณด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วน การติดตั้งนะครับพวก เบรกเกอร์พวก surge อะไรก็จะติดตั้งให้น่าดูหน่อยนะครับเพราะตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆของโซล่าเซลล์เนี่ยก็มีราคาที่ไม่ค่อยแพงแล้วก็ มีขายกันเยอะนะครับในออนไลน์นะครับผมซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยของยังมีน้อยอยู่แล้วก็มีราคาที่สูงนะครับ ส่วน ผมจะลง ระบบใหม่วันไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะทำการทำคลิปนะครับเรื่องการต่อการประกอบอะไรอย่างเงี้ยมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็ คอยติดตามกันต่อไป สำหรับท่านนะครับที่ต้องการจะติดตั้งระบบโซล่าเซลล์แบบ off-grid ด้วยตนเองเนี่ย เราเองเนี่ยจะต้องคำนวณระบบแล้วก็เผื่อระบบให้ดีนะครับผมเพื่อที่จะทำให้อุปกรณ์ต่างๆของโซล่าเซลล์ในการใช้งานเนี่ยใช้งานได้นานมากขึ้นนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ